สวัสดีค่ะ พบกับข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.ศิริฤกษ์ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เอกอัครราชทูตจากประเทศต่างๆ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมในพิธีเปิด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี แนวคิดหลักของการจัดงานในปีนี้คือ ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ยั่งยืน โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สมาคม มูลนิธิ ทั้งในและต่างประเทศ ร่วมถ่ายทอดศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีและ ขออภัยค่ะ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน กองช่างตวงวัด กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จากสาธารณรัฐประชาชนจีน สหพันธรัฐรัสเซีย สาธารณรัฐฝรั่งเศส ราชอาณาจักรสวีเดน ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ร่วมจัดนิทรรศการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จัดตั้งสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล หรือ Digital Arts and Science เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษา หลักสูตรวิทยาการสารสนเทศบัณฑิต ในสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล และสาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดเด่นของสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล คือการออกแบบหลักสูตรโดยใช้ Clefs Model ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการศึกษาแบบโมดูล ที่ผู้เรียนสามารถเลือกได้ตามกลุ่มวิชาชีพที่สนใจ หรือ Personalized Module อาทิ กลุ่มวิชาชีพด้านโปรแกรมประยุกต์บนเว็บ กลุ่มวิชาชีพด้านซอฟต์แวร์วิสาหกิจ กลุ่มวิชาชีพด้านเทคโนโลยีคลาวด์ กลุ่มวิชาชีพด้านแอนิเมชัน กลุ่มวิชาชีพด้านวิดีทัศน์ดิจิทัล กลุ่มวิชาชีพด้านเกมคอมพิวเตอร์ เมื่อเรียนจบแต่ละโมดูลและสอบวัดสมรรถนะผ่าน สามารถรับสัมฤทธิบัตรและสะสมเข้าคลังหน่วยกิต หรือ credit bank ได้ไม่จำกัดระยะเวลาการศึกษา นับเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นหนึ่งในสามของแรงงานที่เติบโต และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในอนาคต โดยสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล กำหนดเปิดรับนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่ หนึ่ง รอบแฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio ในเดือนกันยายนนี้ จบข่าว นางสาวชน Thicha หลานวง รายงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น